สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโรกันนะครับ นี่นะครับ เป็นอัฐิของหลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ ที่ผมเก็บบูชาไว้ จะมีขี้เถ้าเป็นบางส่วนนะครับ เป็นก้อนอัฐิ เก็บบูชามานานแล้วนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง มอบให้ไว้บูชาครับ ก็เป็นสาระดีๆ เอาบารมีขององค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโรมาให้ทุกท่านชมนะครับ สวัสดีครับ